กองทัพอากาศฟิลิปปินส์ PAF ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการประเมินเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ Mitsubishi F-2 ที่ผลิตโดยญี่ปุ่นซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ภายใต้แนวคิด Comprehensive Archipelagic Defense Concept หรือแนวคิดการป้องกันประเทศสำหรับรัฐหมู่เกาะ โดยมุ่งเน้นที่การคุ้มครองน่านน้ำและอธิปไตยของฟิลิปปินส์ รวมถึงพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ แถลงการณ์นี้เปิดเผยโดยพลโทสตีฟ ดอมินิโคดูอา ผู้บัญชาการกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ ในงานแถลงข่าวที่ฐานทัพอากาศวิลมอร์ เมืองปาไซโดยยืนยันว่าเครื่องบิน Mitsubishi F-2 อยู่ระหว่างการพิจารณาอย่างจริงจัง โดยเครื่องบินรุ่นนี้ต้องสามารถผสานเข้ากับแนวทางของ CADC ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพิจารณาครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความพยายามของฟิลิปปินส์ในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับญี่ปุ่น ซึ่งกำลังผ่อนคลายข้อจำกัดด้านการส่งออกอาวุธ และขยายบทบาทในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ภายใต้แนวคิด Free and Open Indo-Pacific Mitsubishi F-2 ซึ่งพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่าง Mitsubishi Heavy Industry และ Lockheed Martin เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่น 4.5 ที่มีความสามารถสูงพัฒนามาจากพื้นฐานของ F-16 Fighting Falcon แต่ได้รับการดัดแปลงเพื่อให้เหมาะกับภารกิจทางทะเลของญี่ปุ่น จุดเด่นของ F-2 ได้แก่ปีกที่ใหญ่กว่า F-16 ถึง 25% ใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ และติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นแรกของโลก JAPG-1 ที่ใช้งานบนเครื่องบินรบได้อย่างเต็มรูปแบบ เครื่องบินยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธขั้นสูง เช่น AAM-4B สำหรับภารกิจอากาศสู่พื้น และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ASM-3 สำหรับภารกิจต่อต้านเรือ หากฟิลิปปินส์จัดหา F-2 เข้าประจำการจริง จะเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่จีนยังคงลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทางทะเลที่ฟิลิปปินส์อ้างสิทธิ์ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่า F-2 อาจเป็นจุดเปลี่ยนของกองทัพอากาศฟิลิปปินส์ด้วยความสามารถในการปฏิบัติการลึก สนับสนุนโดยระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูง อาวุธนำวิถีระยะไกล และระบบการรับรู้สถานการณ์ที่ยอดเยี่ยม F-2 ใช้เครื่องยนต์ General Electric F110 GE129 แบบ Afterburning Turbofan ให้แรงขับสูงสุดถึง 28,000 ปอนด์เร่งความเร็วได้สูงสุดแมท 2 และบินได้สูงถึง 59,000 ฟุตรัศมีทำการรบประมาณ 833 กิโลเมตร และบินได้ไกลกว่า 3,000 กิโลเมตร จึงเหมาะกับภารกิจระยะไกลในบริบทภูมิศาสตร์แบบหมู่เกาะของฟิลิปปินส์ เมื่อเปรียบเทียบกับ FA-50 ของเกาหลีใต้ที่ฟิลิปปินส์สั่งซื้อในรอบล่าสุด ซึ่งมีราคาถูกกว่าที่ราว 45 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง F-2 ที่มีราคาประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องนั้น มอบขีดความสามารถที่เหนือกว่าทั้งในด้านการตรวจจับ รัศมีปฏิบัติการ และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ F-2 มีจุดติดตั้งอาวุธมากถึง 13 จุดสามารถบรรทุกน้ำหนักอาวุธได้สูงสุดถึง 8,000 กิโลกรัมทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AMRAAM ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์นอกจากนี้ยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และเชื่อมโยงระบบข้อมูลยุทธวิธีที่สามารถทำงานร่วมกับกองกำลังพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์การประเมิน F-2 ครั้งนี้ของฟิลิปปินส์ถือเป็นก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงระหว่างมะนิลาและโตเกียว และอาจนำไปสู่การส่งออกเครื่องบินรบของญี่ปุ่นครั้งแรก ถือเป็นสัญญาณของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งขึ้นในภูมิภาค ความสำคัญของ F-2 ยิ่งทวีความชัดเจนเมื่อพิจารณาร่วมกับสถานการณ์ในภูมิภาคที่ตึงเครียดมากขึ้น เช่นการปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่ J-20 ของจีนและการขยายตัวของกองกำลังทหารจีนใกล้ฟิลิปปินส์ หากฟิลิปปินส์จัดหา F-2 ได้สำเร็จก็จะเพิ่มความสามารถในการป้องกันทางอากาศ และแสดงถึงความมุ่งมั่นต่อพันธมิตรด้านความมั่นคงในอินโดแปซิฟิก การจัดหานี้ยังอาจนำไปสู่ความร่วมมือด้านการฝึกอบรม การบำรุงรักษาและอาจรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของญี่ปุ่นในการสร้างอิทธิพลด้านความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และลดการพึ่งพาอาวุธจากตะวันตก ความสนใจของฟิลิปปินส์ใน F-2 ยังเชื่อมโยงกับ Horizon 3 ของแผนการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย ซึ่งมุ่งเน้นแพลตฟอร์มรบที่หลากหลาย มีความยืดหยุ่นสูงและเหมาะสมกับสถานการณ์ความขัดแย้งระดับสูง ด้วยธรรมชาติของประเทศที่เป็นหมู่เกาะและภัยคุกคามทางทะเลที่ต่อเนื่อง F-2 ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับภารกิจตอบสนองเร็ว ต่อต้านเรือและควบคุมอากาศจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด หากฟิลิปปินส์สามารถจัดหา F-2 ได้สำเร็จจะทำให้กองทัพอากาศของประเทศก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับชาติอื่นในภูมิภาค เช่นอินโดนีเซียมาเลเซียและเวียดนามที่กำลังจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบินยุคเก่า Mitsubishi F-2 ที่พิสูจน์แล้วในภารกิจจริงพร้อมเรดาร์ AESA อาวุธอัจฉริยะและโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อสภาพแวดล้อมทางทะเลโดยเฉพาะ คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ระบบป้องกันทางอากาศชั้นสูงของฟิลิปปินส์ จากมุมมองด้านยุทธศาสตร์ หาก Mitsubishi F-2 ถูกนำเข้าประจำการจะทำให้ฟิลิปปินส์มีความสามารถในการควบคุมน่านฟ้าในเชิงกลยุทธ์ ปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในอินโดแปซิฟิก และแสดงบทบาทใหม่ในสมดุลอำนาจภูมิภาคในศตวรรษที่ 21